ทำไมพระพุทธเจ้าถึงได้เปรียบเงินทอง เหมือนดังอสรพิษหรืองูพิษนะ มันมีที่มายังไงเรื่องนี้นะ อืม อาตมาจะเล่าให้ฟังนะ อืม มันก็เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะนะ อืม หนังสือหลายเล่มก็เขียนไม่เหมือนกัน มันคล้ายๆกับการเล่านิทานเป็นนิทานพุทธประวัติอะไรเงี้ย โดยที่ไม่ได้ ไม่ได้ยึดหลักวิชาการนะ อืม ถ้าเป็นหลักวิชาการก็จะบอกว่า เอ๊ะ มันก็แต่ง แต่งนี่ทุกนิทาน แต่งภายหลัง แต่งตรงนู้นตรงนี้คนนี้เป็นคนแต่ง มีหลักฐาน มี มีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ประจักษ์ ว่าคนไหนเป็นคนแต่ง คนไหนเป็นคนนั่นตรงนี้ แต่งในยุคไหนนู่นนี่นั่น นี่คือหลักวิชาการ แต่อาตมาจะมาเล่าในทำนองเป็นเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลเลยกัน <coughs> ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้า อ่า ไม่ ไม่ต้องเอาแบบว่า ไม่ต้องเอาแบบว่าเป็น เป็นหลักเป็นการอะไรหรอก เพราะอาตมาก็ไม่ได้มีหลักมีการอะไร พูดให้ฟังให้มันเข้าใจง่ายๆนะ อืม อืม ก็มีเล่นบ้าง จริงบ้าง เล่นบ้าง ขำบ้าง แย่โยมบ้าง หยอกโยมบ้าง นะ เออ อะไรจริงอะไรเล่นก็ไป นะ ไม่ได้จะไปตึงเอาอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้ย้อนซะ จนสายพิณมันดังตัวเลงตัวเลงตัวเลง เอามันกลางๆ มัชฌิมาปฏิปทา จะไปตึงจนมันเครียดนะ โอ้ สายพิณขาดดินะ อืม พระเจ้าท่านก็เดินไปเนี่ย กับพระอานนท์เนี่ยนะ เดินไปท่านก็มีกิจของท่านแหละ เดินไปไหนบางคนก็บอกไปวัดเชตวัน ไปนั่นไปนี่ ท่านจะเดินไปไหนก็เรื่องของท่านเนี่ย ท่านก็เดินชมนกชมไม้ ท่านมีกิจของท่านที่ท่านจะเดินนั่นแหละ อืม เดินไปก็ไปเห็นชาวนาอันนี้ <coughs> ชาวนาก็กำลังไถนาหว่านข้าวดำนาอิหยังซุ่มนี่ล่ะ ดกกอกดกกาอิหยังก็แล้วแต่ อืม ไปเห็นชาวนาหว่านเถาะ อืม พระอานนท์กับยามหน้าไร่หน้านา ยามนี่เนี่ยดำหนอกดำนานี่มันก็มีงูหลายเตเนาะ ทั้งเป็นงูป่าแหน่ งูตาแหแหน่ งูอิหยังก็ว่ากันไป เออ มีหลายงูนะ ไปเห็นงู ก็เลยถามพระพุทธเจ้า โอ้ งูหลายจังซี่ ชาวนาบ่ย้านบ่งู มีแต่ มีแต่งูพิษ มีแต่อสรพิษ เพิ่นว่า อืม พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยว่า เออ งูที่เห็นนั้น ประมาณนี้ละ ประมาณที่อาตมาประมาณเว้าประมาณให้ฟังให้มันเข้าใจเด้อ นะ ไอ้งูที่เห็นเนี่ย มันยังไม่ใช่อสรพิษ จริงๆหรอกประมาณนั้น มันยังไม่ใช่งูพิษหรืออสรพิษที่แท้จริงอะไรประมาณนี้นะ เออ แต่อสรพิษที่แท้จริงนั่นมันอยู่ตรงนู้นนะมันอยู่ตรงห่อผ้าห่อนั้นน่ะอืม เป็นห่อผ้าห่อเงินนะนะ อืม อ่า ดูก่อนอานนท์ นั่นแหละอสรพิษ หรือว่าดูก่อนอานนท์ นั่นแหละงูพิษนะ <coughs> ไม่ควร ภิกขุสาวกเนี่ยไม่ควร ไปยุ่งวุ่นวายมันมากมายเนี่ย ไอ้สตังสตรีเนี่ย เป็นภัยต่อพระภิกษุสงฆ์ถึงทุกวันนี้ก็ เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็ บ่อยนะอืม มากก็วัดรวยๆนะ ธุรกันดารไม่มีหรอกเรื่องเงิน <laughs> นะต้องมีวัดรวยๆวัด นะอภิมหา นั่นแหละนะ เออถึงจะอันนี้ก็เรื่องเงินเรื่องทองก็เป็นข่าวเป็นข่าวก็เออ พระพุทธเจ้าก็เอาเรื่องนี้แหละมาสอนพระภิกษุสงฆ์มาเปรียบใส่กับเงินทองมันก็เปรียบดังกับงูพิษอะไรประมาณเนี้ย มันสามารถที่จะฉกกัดเราได้อะไรเงี้ย ภิกขุไม่พึงไปยุ่งเกี่ยว กับเงินทองนะบิณฑบาตเลี้ยงชีพก็พออะไรเงี้ยนะ มีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องไปไหนเบาดุจนก มีปีกสองข้างอย่างที่พูดมาบ่อยๆนะ พอไปยุ่งกับเรื่องเงินสตังค์ใช่ไหม ก็เสื่อมเสีย ไปยุ่งกับสตังค์สอสอสออีกอันนึงก็สตรี ก็เสื่อมเสีย เป็นข่าวเป็นข่าวไปนะ เออ นะ ไอห่อเงินห่อนั้นน่ะ <coughs> มันเป็นห่อเงินที่โจรมันปล้นมานะเป็นโจรมันปล้นมาแล้วมามาทิ้งไว้ อ่าใน ใน ที่นาของ ชาวนาคนนั้นทิ้งไว้แถวๆนั้นแหละแถวๆกับชาวนานั่นแหละเออ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็มองเห็นพอที่นั่นเป็นห่อเงินนะครับพระพุทธองค์ท่านก็รู้อยู่แล้วแหละว่า มันเป็นห่อเงินของโจรอะไรอย่างเงี้ยนะนะอืมที่มันปล้นมาแล้วมันกลัวความผิดแล้วมันก็มาโยนโยนทิ้งไว้ นะ เออ ดูก่อนอานนท์ ไอ้งูพวกงูงูสางูปลางูตาหอกตาแหนี่โอ้ยธรรมดา พวกงูจังซี่บ่แม่นอสรพิษตัวจริงดอกเพิ่นว่าอืมพุ่นอสรพิษตัวจริงอยู่ในห่อพุ่นบัดนี้อืม พระพุทธเจ้าท่านก็ กล่าวคำอันนี้นะ ไอ้ดูก่อนอานนท์นั่นแหละงูพิษอาตมาจะพูดคำว่างูพิษแล้วกันนะ ดูก่อนอานนท์นั่นแหละงูพิษ อืม สมัยพุทธกาลเนี่ย ไม่มีใครที่จะชอบพระพุทธเจ้าหมดทุกคน และก็ไม่มีใครที่จะเกลียดพระพุทธเจ้าหมดทุกคนที่พระพุทธองค์ทรงบอกกันแหละนัตถิโลเกอนินทิโตผู้ไม่ถูกนินทาย่อมไม่มีในโลก อืม ก็มีพวกเหล่าเดรัจฉีพวกอะไรมันก็ชาวเอ่อชาววงชาวบ้านชาวนงชาวนาก็ไม่ได้ว่าจะศรัทธาในศาสนาพุทธนะนะในสมัยนั้นก็มีลัทธิอะไรเยอะแยะ พราหมณ์ฮินดูมีนั่นมีนี่นะ ฤาษีชีไพรเยอะแยะ นะ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่มาใหม่ในยุคนั้นศาสนาที่ เออ ศาสนาที่มาตีแผ่ความเป็นจริงของโลกใบนี้มากที่สุดนั่นแหละเออเป็น ไปค้านกับความเชื่อเดิมเขาหมดอ่ะมาคนเกลียดพระพุทธเจ้าก็มีนะ แล้วชาวนานั้นก็ไม่ได้ว่าจะ อะไรกับพระพุทธเจ้าก็เออก็เห็นพระสองรูปเดินมาก็โอเค อะไร ดูก่อนอานนท์นั่นแหละงูพิษคืออะไรงูพิษพิษอะไรโอ้ช่างไถนาต่ออะไรแบบเนี้ยอืม พอพักหนึ่งทหาร ของพระราชา ทหารที่ตามล่าโจรน่ะนะอืมตามล่าโจรที่ มันขโมยไอ้ถุงเงินน่ะมาอืมก็ตามมา ก็มาเจอทีเนี้ย มาเจอถุงเงินนี้ อยู่แถวๆในที่นาของนั่นแหละแถวๆกับ ชาวนานั่นแหละ นะ ก็เลยนั่นแหละจับชาวนาเลยงานนี้ว่าชาวนาเป็นคนขโมยเงินมาซวยไปดิงานนี้ จับไปให้พระราชา ทำการ พิจารณานะ ก็นั่นแหละเรียบร้อย ยุคนั้นก็อย่างเดียว จับมันไปกุดหัวอะไรก็ว่ากันไปนะจะสั่งประหารแล้ว ตอนสั่งประหารชาวนาก็ มันจะพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อไม่ได้อะไรไม่ไม่มีคนเชื่อนะคำพูดของชาวนา ว่าไม่ใช่ของ ข้าพเจ้านะอะไรอย่างงี้นะอืม มันก็ไม่มีคนเชื่อ นะ ก็เหมือนกับคนที่กำลังจะตายอ่ะโยมเข้าใจไหมเหมือนแบบว่าเหม่อลอย ก็ไม่รู้ยังไงไม่รู้ก็ไปพูดคำที่พระพุทธเจ้าพูดกับพระอานนท์ ดูก่อนอานนท์นั่นแหละงูพิษ ดูก่อนอานนท์นั่นแหละงูพิษเหมือนเพ้อนะนะเพ้อเหมือนคนกำลังใกล้จะตายอ่ะ เอ๊ะ พอทหารได้ยินพวกเหล่าเสนาอามาตย์ได้ยิน อ่าก็ไปทูลทำไมถึงพูดคำนี้ทำไมเจ้าชาวนาเนี่ยถึงพูดอ่า อะไรอ่ะ ถึงได้กล่าวนามพุทธอนุชาเนี่ยถึงได้กล่าวนามของพุทธอนุชาคือกล่าวนามพระอานนท์อนุชาน้องชายนะ อืม อยู่ซ้ำๆอย่างนี้ มา ก็เลย จับไปให้พระราชาอีกยังไม่ได้ไปหาร อืมทำไมถึงได้กล่าวนี่ เออ กล่าวพระนามกล่าวเออกล่าวนามมา ของพระอานนท์พูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันเป็นอะไร อืม ก็ไม่รู้ว่าจะหาหลักฐานอะไรแล้วก็ได้รู้ว่าแค่นี้แหละ อืมก็เลยไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ท่านได้อันนี้ได้เล็งเห็นอยู่แล้วว่ามันจะเรื่องราวมันจะเดินมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ ก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้ากราบถามนะว่ามันเรื่องมันเป็นมายังไงพระพุทธเจ้าก็ท่านก็ได้บอกไว้แหละเงินมันไม่ใช่ของชาวชาวนาอะไรหรอก อ่า เออเงินก็เป็นของโจรโจรมาไปทิ้งไว้นู่นนี่นั่นอืมท่านก็คงจะพูดไปตามหลักฐานนะเนาะก็เหมือนกับเราธรรมดาเราคงจะพิจารณาออกนะ อืม ถ้าชาวนามันลักขโมยมามันก็คงไม่เอาเงินมันก็เอาเงินหนีไปไหนต่อไหนแล้วไม่รู้นะมันก็คงไม่เอาเงินที่มันลักขโมยมาไปทิ้งไว้ให้ทหารเจอหรอกมันคงเอาไปซ่อนไม่ไปซ่อนมันก็หายหัวไปเลยไปหาใช้เงินใช้ทองดีกว่าที่มันขโมยมามันคงไม่มาไถนางอกอย่างนั้นหรอก นี่คือความพิจารณานะ เออพระพุทธเจ้าก็เออนั่นแหละก็เชื่อพระพุทธเจ้าแหละง่ายๆ อืม ก็ถูกปล่อย ชาวนาก็ถูกปล่อย พ้นโทษนะก็มานั่นแหละก็มากราบนมัสการ พระพุทธเจ้าเข้ากราบพระพุทธเจ้า อืม ก็ว่ากันไป <coughs> เป็นพุทธมามกะอะไรก็ว่ากันไปนะ นี่แหละ เงินมัน อันตรายก็เลยพระพุทธองค์ก็เลย อ่าเทศนาแก่เรา ภิกขุสาวก ภิกษุสงฆ์เนี่ยอืมในเรื่องของเงินเงินทองทองนี่นะ <coughs> นะ ก็ได้มีบท อ่า อืมมีบทบัญญัติ พระธรรมวินัยก็เคยพูดไปแล้วนะ อืมอันหนึ่งภิกษุใด จะรับทองหรือเงินก็ดี อ่ารับด้วยตัวเองก็ดี หรือเขาเตรียมเอาไว้ให้ก็ดีหรือให้คนหรือให้ผู้อื่นรับ แทนก็ดี อ่าจะต้อง อาบัติ อ่านิสกิยะปาจิตตีใช่ไหมอืม นิสกิยะ แปลว่าการสละออกจากตัวให้พ้นตัว อืมปาจิตตีพึงทำความดีให้ตกไปอะไรประมาณนี้แปลเป็นไทยนะ อืมสละออกพ้นตัวเพื่อ เอาเป็นกองกลางถ้านะแต่มันยังมีแต่ถ้ารับแล้ว อืม ให้สละต่อหมู่สงฆ์อ่าถ้ารับแล้วให้ให้สละท่ามกลางสงฆ์อืม คือถ้าถ้าเกิดรับมาแล้วก็ต้องสละที่ว่านิสกิยะปาจิตตีนั่นแหละ คือต้องสละ ท่ามกลางสงฆ์ให้เป็นกองกลางถึงจะพ้นจากอาบัตินี้อะไรแบบนี้ อืม แล้วก็บอกก็ เหมือนประจานตัวเองต่อหน้าสงฆ์ว่ากับผมได้รับเงินก้อนนี้มานะผมขอ ขอเอาเงินก้อนนี้เป็นกองกลางของวัดอะไรอย่างงี้นะแค่นั้นเอง อืมเพราะฉะนั้นไม่มีใครมารับให้นะไอ้เรื่องนี้ก็เคยพูดไปแล้ว เออไม่มีไอ้ อะไรไวยาวัจกร อ่า กรรมการวัดอะไรสมัยพุทธกาลนะไม่มี อืมเพราะแต่ก่อนพระภิกษุพระพุทธเจ้าในสำนักพุทธ ก็ไม่ได้ใช้เงินใช้ทองอะไรอยู่แล้วมันไม่ไม่จำเป็นต้องใช้นะ ทุกวันนี้มันก็ ก็เอาไปตามเหตุ พระคุณเจ้าท่านยิ่งหลวงปู่หลวงตาแก่ๆท่านก็ต้องมีปัจจัยที่ไปซื้ออยู่ซื้อยาไปโรงบงโรงพยาบาลโรงหมออะไรเงี้ย ท่านก็ต้องมี ค่ารถค่าลา อืมไม่มีไม่มีใครให้นั่งฟรีนะรถอืมไปซื้อยงซื้อยาก็เห็นเก็บตังค์เก็บเงินกับพระนะ อืม <laughs> เออ ก็ไปขอเขาฟรีๆได้ที่ไหนแล้วก็ต้องซื้อกับเขาอ่ะ ของที่มันจำเป็นต้องซื้อก็ต้องซื้อ นะ ก็เอาตามเหตุ ตามปัจจัย ไป นี่แหละมาเล่าให้ฟังเล่านิทานให้ฟังตอนเย็นๆนะ นะสุสูสังนวเตปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร